หลังจากที่เมื่อกี้ไปนั่งกินกาแฟมาที่ริมถนนเนาะ ก็นั่งคุยกับพี่ๆที่ร้านกาแฟอะแล้วเขาก็แนะนำว่าให้มาที่ร้านนี้ฮะ ก็คือร้าน สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ NoPlanStation ใน EP ที่ 1 นครปฐมครับ จะว่ามัน No Plan ไหมก็ No Plan มันสมควรเลยนะ เพราะว่าผมไม่รู้เลยว่าวันนี้ผมต้องไปไหนบ้าง แต่ว่า Station น่ะยังไม่ได้เริ่ม เพราะว่าจริง ๆ แล้วผมทำงานอยู่ที่นครปฐมไง ผมก็รู้สึกว่า เออในเมื่อทำงานที่นี่แล้ว งั้นลองเที่ยวที่นครปฐมแบบไม่มี plan ดูแล้วกัน โดยเอาจริงๆผมขับเข้าเมืองมาใช่ไหม ผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะไปไหนดี ผมก็เลยมาตรงจุดศูนย์กลางหมดเลยก็คือที่ พระปฐมเจดีย์นะครับผมเป็นพระปฐมเจดีย์ที่คู่กับ จังหวัดนครปฐมเนาะ แล้วค่อยไปหาอะไรกินเพราะว่ายังหิวข้าวมากเลยไม่ได้กินข้าวเลย พอเดินเข้ามานะผมก็จะมีจุดให้เราทำเขาเรียกว่าอะไรนะฉีดแอลกอฮอล์เนาะแล้วก็วัดร่างกายจากนั้นเราก็มาลองเดินดูพระปฐมเจดีย์กันเลยแล้วกันนะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ตรง เขาเรียกว่าอะไรนะ ตรงที่ฐานของพระปฐมเจดีย์อะเห็นไหม เออ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าผมมาที่นี่ทำไมเหมือนกัน แค่รู้ว่ามันเป็นแลนด์มาร์คแล้วก็อยากลองมาดูว่า เออ มันเป็นอย่างที่คนเขาว่าหรือเปล่าว่า มานครปฐมมันก็ต้องมาพระปฐมเจดีย์หรือเปล่าวะ <chuckles> แต่รู้สึกมันไม่ใช่แนวไงไม่รู้ <sighs> เดี๋ยวลองหาที่ถ่ายรูปดีกว่า ผมว่าน่าจะมีมุมถ่ายรูปได้หลายที่นะ อย่างมุมนี้นะ มุมนี้น่าจะถ่ายรูปได้ เนี่ยหนึ่งละ ลองดูก่อนแล้วกัน โอเค ลองตั้งกล้อง ก็นั่นแหละครับผมก็นี่ก็เป็นหนึ่งในมุมที่ผมคิดว่าถ่ายภาพสวยที่นี่เนาะ <laughs> โอเคเดี๋ยวคงจะไปที่อื่นต่อเดี๋ยวมาดูว่าได้ไปไหนกันต่อนะแต่รู้สึกว่าตอนนี้ร้อนมากแดดยาวเลย เฮ้ย โอเค let's go
มีความเป็นการหา ภิกษุสงฆ์ ขอความของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้
น้ำเปล่าครับ ตอนนี้ก็มาจบตรงร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับผมแถว พระราชวังสนามจันทร์เนาะเดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะไปพระราชวังสนามจันทร์ต่อ จะลองกินก่อนแป๊บนึง ได้ อร่อย คือว่าพระราชวังสนามจันทร์เขาเปิดเป็นเวลา ไอ้หยาเพิ่งรู้ <laughs> ว้าเปิดอีกทีตอน4 โมงถึง2 ทุ่ม เอาไงดีวะก็คง ต้อง ถ้าอยากมาดูก็คงต้องมาตอนเย็นนะ ก็รอดูแล้วกันว่าจะมาได้หรือเปล่าโอเคไปหาที่อื่นดีกว่า ไปหากาแฟกินแล้วคาเฟ่ก่อนนะ โอเค ไม่รู้เหมือนกันอ่ะคือขับมามั่วมากเลยอ่ะ แบบไม่มีแผนอะไรเลยไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนด้วยสนามพอสนามจันทร์ปิดใช่ไหมก็ ขับมาเรื่อยๆหาร้านกาแฟนั่งสักร้าน นี่เดี๋ยวว่ากะว่าพอกินนี่เสร็จปุ๊บคงจะไปหาคาเฟ่อีก เพราะว่าไม่รู้จะไปที่ไหนอ่ะ อาจจะไปตลาดน้ำอะไรอยู่ก็เดี๋ยวลองค่อยลองหาด้วยตอนนี้ก็ขอนั่งชิลๆพักดื่มกาแฟก่อนนะ <laughs> หลังจากที่เมื่อกี้ไปนั่งกินกาแฟมาที่ริมถนนเนาะ ก็นั่งคุยกับพี่ที่ร้านกาแฟอะแล้วเขาก็แนะนำว่าให้มาที่ร้านนี้ฮะ ก็คือร้านดูบัวคาเฟ่ เห็นเขาว่ามีอะไรที่เยอะแยะมากมายเลยก็ น่าสนใจ ก็เลยขับมาแม่ง ห่างกันแค่ครึ่งชั่วโมง ขับมาถึงปุ๊บก็ เนี่ย ก็อย่างที่เห็นแล้วนะเมื่อกี้จริงๆมีแบบเป็นเหมือนกับเป็นนาด้วยก็เดี๋ยวลองเดินดูแล้วนะไปซื้อกาแฟอีกแก้วหนึ่งแล้วก็เดินเที่ยวแล้วกันนะโอเค let's go Station แรก ก็ต้องเป็น ร้านกาแฟนะมาสั่งกาแฟก่อน โอเคครับผมตอนนี้ผมก็กำลังมาเดินเล่นที่ ร้านดูบัวเนาะกับกาแฟแก้วหนึ่ง <sighs> บรรยากาศมันแบบชิลๆมากครอบครัวครอบครัวเนี่ยดูดิมี พวกอะไรนะ เรือเป็ดอะไรให้พายด้วยอะ <chuckles> แล้วก็จะมีแบบคนมาถ่ายรูปเป็นครอบครัวโอ้โฮคนโคตรเยอะเลยเอาจริง ให้อารมณ์แบบ สวนสาธารณะจังเลยอะดูดิ <chuckles> จริง เป็นตลาด ริมน้ำ พร้อมสวนสาธารณะ เออกำลังดูอยู่ว่าตรงไหนมันจะถ่ายรูปสวยๆบ้าง เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ดีนะแต่แค่คนมันเยอะไป มากๆเฉยๆ เข้าใจเลยว่าทำไมพี่ที่ร้านกาแฟเขาถึงแบบ แนะนำมาตรงเนี้ยเนาะเออมันมีอะไรให้เที่ยวอะไรเยอะมากเลย แต่ก็อย่างว่านะมาคนเดียวอะ <chuckles> ถือกล้องพูดคนเดียวแม่งแปลกๆไงก็ไม่รู้ว่ะ <chuckles> อ้าวเจอสวนสัตว์อีกแล้ว ช่วงนี้รู้สึกไปคาเฟไหนก็เจอแต่สวนสัตว์ <chuckles> อา น้องว่าไงครับ อะไรลูก นี่นายเห็นมันไหม หมากำลังกินข้าวอยู่เลย ฮะไหนเหรอ นี่ไงนี่ไงดูนี่นะนี่ไม่มีใครสนใจเราเลยอะ เออ ใครบอกว่าข้าขี้เกียจ ข้าไม่ได้ขี้เกียจข้ากำลังบักบอลอย่างมีความสุขเท่านั้นเอง <chuckles> อ้าวกลดังไปหน่อย <chuckles> ว้ายบรรยากาศเอาจริงๆเป็นบรรยากาศครอบครัวมากเลยอะเหมือนมาเที่ยวสวนสัตว์อย่างเงี้ยไม่รู้ดูดิขนาดตัวน้อย นี่เจ้าไปทำอะไรข้างในนั้นน่ะ นี่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <chuckles> บรรยากาศแบบสวนสัตว์มากโอ้โฮ กุ๊ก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 ว่าไงเจ้าไก่ ไก่ เอ้ย โชว์ตูด ไก่โชว์ตูด ว่าไงหนู ว่าไงครับขาว โชว์ตูดไหม อ๋อผมไม่โชว์ตูดนะพี่ ไม่โชว์ไม่โชว์จะไม่โชว์โชว์โชว์เออไม่โชว์จริง <laughs> โอเคซ้าย ขวา ดูดิ คนแบบปั่นงงๆกับผมกันจะกลับเข้าฝั่งได้ไหมไม่รู้เหมือนกัน และแล้วตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ตลาดน้ำลำพญาครับผม น้ำจริงแค่น้ำท่วมเลยตอนนี้ <laughs> เมื่อกี้แบบเท้าเปียกไปแล้วอะลงน้ำไป โอเค เดี๋ยวลองมาเดินดูดีกว่าตลาดน้ำลำพญามีอะไรบ้างนะ นี่และนี่ก็คือหน่วยอบรมประชาชนไม่ใช่ละ นี่แหละมั้งตลาดน้ำอ่ะ ลองมาดูกันว่าเป็นยังไงนะ ก็ได้ฟีลมาเดินแบบตลาดน้ำจริงๆอ่ะ ไม่รู้จะซื้ออะไรตอนนี้เดินดูก่อนแล้วกันนะ สักรอบหนึ่ง ลองเดินข้ามไปดูอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันนะ ดูดิ กาแฟสดตลาดน้ำลำพญา <laughs> ผมว่าฝั่งนี้จะเป็นแบบน้ำนี่ แต่ว่าน้ำมันเยอะมากเลยนะ ดูดิ ทีนี้นะ ดูดิ น้ำมันเยอะมากเลยนะเอาจริง เดี๋ยวหาอะไรกินดีกว่า เดิน หาร้านก่อน เริ่มหิวข้าวแล้วเพราะว่ามาตลาดน้ำก็ต้องกินก๋วยเตี๋ยวเรือใช่ไหม <laughs> เออ น่าสนใจว่ะ เดินดูก่อนแล้วกันนะว่ามีร้านอะไรน่ากินบ้างอะนะ โอ้โฮเยอะมากเลยร้านค้าดูดิ ได้มาแล้วครับผมหนึ่งอย่าง ตัวนี้เป็นกุ้งฝอยทอด เดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือดีกว่า หาที่นั่งกิน ชิลๆดีกว่านะ เมื่อกี้เจอร้านว่า น่านั่งอยู่ เออ ร้านมันดู คลาสสิกนะ แต่มันไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือหรอกมันเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือบนบก <laughs> คงงั้นแหละนะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะและนี่คือมื้อเที่ยงของเราวันนี้ครับผมเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือกับ กุ้งฝอยทอดเนาะ และนี่คือคำแรกของมื้อนี้ครับ ขอลองนี้นะ อืม โอเค ขอกินก่อนแล้วกันนะ Hi คือผมเมื่อวานผมไม่ได้ถ่ายปิดไว้เนาะผมก็เลยมาถ่ายปิดตอนนี้แล้วกัน ก็จบไปแล้วกับ NoPlanStation กับ EP นครปฐมเนาะ หลังจากกินข้าวเสร็จปุ๊บผมก็มึนๆงงๆกับทางไปต่ออะ แล้วมันบังเอิญว่าใกล้ที่พักแล้วอ่ะก็คือรวดกลับบ้านเลยแล้วกันนะ ก็ ขอบคุณนะครับผมที่ดูจนจบ ถ้าหากดูจบนะ <laughs> แล้วก็เจอกันใหม่ใน NoPlanStation ใน Station ต่อไปนะครับผมว่าจะไปที่ไหน ซึ่งผมก็ยังไม่รู้เลยว่าจะไปที่ไหน เดี๋ยวไปรอดูกัน เป็น No Plan Station เวอร์ชันเต็มๆเลยนะ See you บ๊ายบาย